สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมน้องเตอร์ครับ ในตอนนี้ผมจะพาไปรู้จักกับฟีเจอร์ใหม่ ที่จะช่วยในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาในการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เราเรียกว่า Middleware ครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่า Middleware คืออะไร อยู่ที่ไหน และทำงานอย่างไรครับ Middleware ที่น้องเตอร์กล่าวถึงนี้ก็คือ ซอฟต์แวร์ที่ฝังตัวอยู่ใน Router หรือถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือคุณสมบัติหนึ่งที่อยู่ใน Router นั่นเองครับ ส่วนการทำงานนั้นแยกเป็นการวิเคราะห์ในหมวดหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ตรวจสอบการตั้งค่า Proxy ที่ Internet Option และการ Fix IP Address หรือ Fix DNS ที่ Internet Protocol Properties ที่มีการตั้งค่าไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราเอง สอง ตรวจสอบปัญหาการเชื่อมต่อระหว่าง Router กับคอมพิวเตอร์ และระหว่าง Router กับโครงข่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ สำหรับคุณสมบัติแรก ในกรณีที่ผู้ใช้งานทำการตั้งค่า ไอ พี หรือตั้งค่า DNS ไว้ กรณี Modem ที่ไม่มี Middleware จะไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ แต่สำหรับ Modem ที่มี Middleware จะทำการ bypass มองข้ามการตั้งค่าดังกล่าว และสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทันที โดยที่ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องลบการตั้งค่า ไอ พี ออก สำหรับคุณสมบัติที่ สอง จะทำการตรวจสอบปัญหาการเชื่อมต่อทั้งหมด ตั้งแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ไปยัง Router และจาก Router ไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต และจะขึ้นข้อความแจ้งเตือน พร้อมทั้งวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเมื่อเกิดปัญหาครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับ Router เมื่อพบปัญหามีดังนี้ครับ หนึ่ง พบปัญหาการใช้งานแบบไร้สาย Wireless มีสัญญาณอ่อนในระดับ ลบเจ็ดสิบ เดซิเบลขึ้นไป ค่าดังกล่าวสามารถตรวจสอบได้ด้วยซอฟต์แวร์ เช่นโปรแกรม Insider ครับ สอง พบปัญหาการใช้งานแบบไร้สาย Wireless หลุดบ่อยเกินกว่า ห้า ครั้งใน หนึ่ง นาที สาม ปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อสายแลนหลุดบ่อยเกินกว่า ห้า ครั้งใน หนึ่ง นาที สี่ พบการรบกวนของสัญญาณโทรศัพท์ หรือไม่ได้มีการเชื่อมต่อสเปกเตอร์ไว้ สำหรับการแจ้งเตือนทั้ง สี่ ปัญหาดังกล่าวนี้ จะมีปุ่มให้กด Submit เพื่อปิดการแจ้งเตือนชั่วคราว โดยจะแจ้งเตือนทุกๆ อุปกรณ์ที่ใช้งานกับ Router ที่มีปัญหา และจะกลับมาแจ้งเตือนอีกครั้ง เมื่อได้ทำการปิดเปิด Router ใหม่ครับ และในส่วนของการแจ้งเตือนการเชื่อมต่อระหว่าง Router กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต มีดังนี้ครับ หนึ่ง พบปัญหาสัญญาณไฟ เอ ดี เอส แอล ไม่ติดหรือกระพริบ ปัญหานี้ควรตรวจสอบสายสัญญาณ เอ ดี เอส แอล ให้เรียบร้อย ว่าเชื่อมต่อถูกต้องหรือไม่ สอง พบปัญหาไม่สามารถเชื่อมต่อ พี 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 โอ อี ได้ สำหรับปัญหานี้ควรตรวจสอบค่า วี พี ไอ ให้ใส่ค่า ศูนย์ วี ซี ไอ ให้ใส่ค่า หนึ่งร้อย ครับ และในกรณีที่ไม่ต้องการให้มีการแจ้งเตือน สามารถทำการปิดการแจ้งเตือนดังกล่าวได้ ดังนี้ครับ สำหรับ Modem Zyxel พี หกหกศูนย์ ที หนึ่ง เอ เวอร์ชันสอง ให้ใช้เบราว์เซอร์พิมพ์ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง ใส่ username admin ใส่ password password จากนั้นกด login ครับ ไปที่ Maintenance Diagnostic ให้เลือกแท็บ Troubleshooting เลือก Disable จากนั้นกด Apply ครับ สำหรับ Modem D-Link รุ่น ดี เอส แอล สองเจ็ดห้าศูนย์ อี ให้ใช้เบราว์เซอร์เข้าไปที่ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง ให้ใส่ username คือ admin password คือ password จากนั้นกด login ให้ไปที่เมนู Advanced Network Tools Self Troubleshooting เลือก Disable จากนั้นทำการกด Apply Change ครับ สำหรับความรู้เกี่ยวกับ Middleware ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ